บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า คำที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ดถึงเก้าร้อย สินทรัพย์ สินบน สิ้นเยื่อขาดใย สีดา สีสัน สืบสันดาน สืบสาน สืบสาวราวเรื่อง สื่อสาร สุขเกษมศานต์ สุขสันต์ สุจริต สุดลูกหูลูกตา สุดสวาท สุนัข สุภาพ สุภาษิต สุริยา สุริโย สูญเสีย